วันนี้คุยให้ฟังนิดหนึ่ง มันมีเขาเรียกนิทานธรรมกถา เป็นนิทานธรรมกถาธรรมะนะ ก็ มีพุทธภาษิตบทหนึ่งก่อนว่าสัทธีทะ วิตตังปุริสัสสะเศรษฐัง ศรัทธาเป็นทรัพย์ประเสริฐของคนในโลกนี้ คำว่าศรัทธาเป็นทรัพย์ประเสริฐของคนในโลกนี้คำว่าศรัทธาคือความเชื่อ ความเชื่อที่เราเชื่อในอะไรบ้าง เราก็เชื่อในหลายเรื่องเห็นไหมเราก็เชื่อในพระรัตนตรัย เราเชื่อในการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เรามีความเชื่ออย่างนั้น แล้วก็มีความเชื่ออีกหลายหลายอย่างเป็นศรัทธาความเชื่อ เป็นทรัพย์ประเสริฐของคนในโลกนี้ ถ้าเราเชื่อในทางที่ถูกต้องเนี่ย มันก็สิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีแก่เรา นิทานธรรมกถาเรื่องนี้ก็บอกว่า มีคนหนึ่งตอนหลังก็เป็นอุบาสกแล้วแหละอุบาสก นับถือพระพุทธเจ้าไปฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านสอน อย่างนี้งี้ อุบาสกคนนั้นก็เลยเกิดความเลื่อมใสศรัทธาหนักแน่นมั่นคงเลย อ๋อว่านี่คำสอนของพระพุทธเจ้า เราเชื่อแล้ว แล้วก็เรานำมาสู่การปฏิบัติมันต้องดีแน่ ประมาณนั้นแหละต้องดีแน่แล้วก็กลับมาบ้าน ในนิทานธรรมกถาบอกว่าพอกลับมาบ้านปุ๊บก็เกิดมีท่านใช้คำว่ามารเป็นนิทานธรรมกถาบอกว่าลำดับนั้นมารได้เนรมิต เป็นรูปเหมือนของพระพุทธเจ้า ที่ประดับด้วยพระลักษณะอย่างเลิศ32ประการ ที่พูดง่ายๆว่า แปลงร่างให้เห็นเป็นพระพุทธเจ้า มาที่ ได้ยืนอยู่ที่ประตูบ้านของอุบาสก แล้วก็ ให้คนไปบอก คน ที่อยู่บ้านอุบาสก บอกให้ไปเรียกอุบาสกมา บอกไปเรียกอุบาสกมานะบอกว่าเนี่ย พระศาสดาเสด็จมา พระศาสดาเสด็จมาที่บ้าน โอ้ดีใจเลยนะอุบาสกก็คิดว่าเราฟังธรรม สักครู่นี้เองจาก สำนักจากที่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าของพระศาสดามาเมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งกลับมาถึงบ้าน เอ๊ะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือมันเป็นไปได้ยังไง ก็เราฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์เมื่อสักครู่เนี่ยท่านตามเรามาทำไม อะไรประมาณนั้นนะคนลองคิดก่อนนะ ต้องคิดก่อนคิดได้ดีว่าเราจะเชื่ออะไร จะเข้าใจอะไรผิดถูกนะต้องคิดก่อนมาแปลกๆไหม แปลกๆก็เลยเข้าไปเฝ้านะจึงเข้าไปเฝ้า ถวายบังคมด้วยสำคัญว่าเป็นพระศาสดาแล้วยืนอยู่อาจารย์เข้าไปกราบไหว้ ก็คนเขามาบอกนะก็ต้องเชื่อไว้ก่อนแหละ นะเข้าใจว่าเป็นพระพุทธเจ้าแหละเป็นพระศาสดาก็เข้าไปกราบแล้วก็ยืนอยู่ แล้วก็ทีนี้มารก็เริ่ม มารก็เรียกพญามารนะ มารคือสิ่งชั่วร้ายความคิดชั่ว คือถ้าพูดง่ายๆปัจจุบันก็น่าจะเป็นความคิดชั่วของเราแหละความคิดที่มันเปลี่ยนไป จากความคิดที่ดีกลายเป็นความคิดที่ไม่ดีแล้วก็ละมารคิดอยู่ในใจ มารก็กล่าวว่า สูรัมพัทธะอุบาสกแกชื่อสูรัมพัทธะ คำใดที่เราบอกเธอว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารคือพระพุทธเจ้าท่านสอนธรรมมาแล้ว สอนธรรมะให้รู้ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ คำนั้นไม่ถูก ที่เราสอนไปสักครู่นะ ที่สอนที่วัดนะ เราคำนั้นไม่ถูกนะไม่ถูก เรากล่าวอย่างนั้นโดยไม่ได้ใคร่ครวญ พูดลักษณะว่าที่เทศไปเมื่อกี้นะ แหมไม่ได้ใคร่ครวญมันผิดพลาดไปแล้วแหละ นะผิดพลาดเพราะฉะนั้นเธอจงถือเอาใหม่เสีย เธอจงถือใหม่ไอ้ที่เราพูดเมื่อครู่น่ะไม่ใช่เรื่องจริง เราพูดผิดไปเองเธอจงถือใหม่นะว่ารูปเที่ยงเวทนาเที่ยงสัญญาเที่ยงสังขารเที่ยงอะไรนั้น คือกลับใช่ จากที่พูดว่ามันไม่เที่ยงก็คือมันเป็นสิ่งที่มันยั่งยืนอยู่ไม่ได้ แต่กลับกลายพูดว่ามันเที่ยงคือมันยืนอยู่ได้นั่นแหละมันไม่เปลี่ยนแปลงหรอกประมาณนั้นแหละ กลับคำกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือกลับจากขาวเป็นดำนะอย่างนั้นแหละพูดอย่างนั้น อุบาสกก็เลยคิด แล้วนะตอนนี้อุบาสกเริ่มคิดแปลกๆอุบาสกก็เลยคิดว่า ข้อที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ทรงใคร่ครวญก่อน ไม่กระทำให้ประจักษ์ชัดแล้วตรัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นเป็นไปไม่ได้เห็นไหม ผู้นี้คงเป็นมารมาลวงเราเป็นแน่ ไหนล่ะ เหมือนกันแหละเราเดี๋ยวนี้ก็โดนหลอกโดนต้มกันเยอะแยะไปหมดแล้ว <laughs> ทางออนไลน์ไอ้เข้าไป เลยเอ้าลงชื่อใหม่ลงชื่อใหม่ บอกวันเดือนปีเกิดมาโทรศัพท์มากดเข้าไปใหม่ อะไรมานะเมื่อวานมีโยมมาเสียท่าแล้วบอกพระอาจารย์เสียรู้ซะแล้วหมดเลยตังค์ในบัญชี ไหมเข้าไปก็ พระอาจารย์ก็บอกว่าก็บอกแล้วไงข่าวมันออกทุกวัน ข่าวมันออกทุกวันอย่าเข้าไปรีบมาแปลกเอ้ามันมา ของธนาคารเลยบอกงั้นก็นั่นแหละไม่ดูมั้งเหรอเดี๋ยวนี้เนี่ย ข่าวออกทุกวันของธนาคารกสิกรไทยหนังปลอมมา เห็นไหมเข้าไปผมไปดูตังค์ผมหมดบัญชีเลยเอ้ายืมพระอาจารย์สัก 5,000 เสร็จเลยทีนี้ เราก็เลยต้องไปควักไปหาไปค้นมา ใบ20มั่งใบ50มั่ง ไม่มีนมไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกกิน ยุ่งเลยจริงๆนะหมดจริงๆนะมันมีปัญหาแน่นอนแหละเพราะอย่าไปเชื่อเนี่ยเหมือนกับคนเนี้ยเห็นไหม คนนั้นเอ้าก็เลยกล่าวว่า ก็เลยถามกลับไปเลย ด้วยคนเป็นคนที่ เขาเรียกเป็นคนที่มีปัญญา ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วต้องไตร่ตรองให้ดี นะนั่นแหละความเชื่อไหม เชื่อที่มันมีปัญญาด้วยเลยก็เลยถามไปว่า ท่านเป็นใคร ท่านเป็นมารหรือเปล่า ในนิทานธรรมกถาว่า ท่านเป็นมารหรือ มารนั้นก็ จนปัญญาเลยไม่ตอบก็ไม่ได้ต้องตอบความเป็นจริง มารก็เลยตอบตามความเป็นจริงว่าใช่เราเป็นมาร นะ เมื่อสุรอุบาสกถามว่า แล้วท่านมาเพราะเหตุอะไรมาทำไมต้องพูดอย่างนี้ นี่มารก็ตอบว่าเพื่อทำให้ศรัทธาของท่านคลอนแคลน ใช่ไหมเพื่อทำศรัทธาของท่านคลอนแคลน ไม่ให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าไง ปัจจุบันเราก็มีเยอะใช่ไหมสอนไม่ให้เชื่อในพระพุทธเจ้าสอนไม่เชื่อในบุญคุณของมารดาบิดา สอนไม่เชื่อในบุญคุณของครูว่าครูนะ รับเงินเดือนเท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปไหว้ครูหรอกไม่ต้องไปทำพิธีไหว้ครูหรอกครูกินเงินเดือนเห็นไหมไปทำทำไมพิธีไหว้ครู นั่นแหละพวกมารแหละ มารนะ ทีนี้อุบาสกก็เลยบอกว่าชี้หน้าเลยนี่เจ้านี่เป็นมารสกปรกเป็นผู้มีบาป อย่าว่าแต่เจ้าคนเดียวเลย มารเช่นเจ้าเนี่ยตั้งร้อยตั้งพันก็ไม่อาจทำให้ศรัทธาของเราหวั่นไหวได้ นะขึ้นชื่อว่าศรัทธาที่มาแล้ว นะที่เราฟังมาแล้วเราเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ตั้งอยู่ดุจภูเขาสินีรุ ที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินบนพื้นหินเจ้าจะอยู่ที่ทำไม ไปเลยไล่ไปเลยนะ อันนี้เป็นนิทานธรรมกถา ใช่ไหม สอนให้คนคิดให้ดีว่าการจะเชื่ออะไรเนี่ยถ้าเราเชื่อแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีอย่างเช่นคำสอน ของพระเจ้าเนี่ยนะ สอนแล้ว คนสามารถดับทุกข์ได้ นะสอนแล้วทำให้คน อยู่กันได้มีความสุข ในครอบครัว ก็อยู่กันได้มีความสุขเพราะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปใช้เคารพมารดาบิดา นะเคารพกันในครอบครัวพี่ๆน้องๆเห็นไหมสงเคราะห์ญาติเห็นไหมคำสอนของพระเจ้าบอกว่าสงเคราะห์ญาติ อะไรท่านเรียกว่าญาตสังคโหนั่นน่ะเป็นมงคล การสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลสำหรับชีวิตเพราะอะไรเพราะเราช่วยกันระหว่างญาติเนี่ย มันก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขใช่ไหมล่ะเวลามีเรื่องเดือดร้อนญาติก็ช่วยกันเห็นไหมมันทำให้ชีวิตไม่ติดขัด เป็นความเป็นสิริมงคลนั่นแหละเพราะฉะนั้นในสังคมถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ถูกต้อง ทำหน้าที่ได้ถูกต้อง ใครจะมาสั่นคลอนเราใครจะมาแยกเราใครจะมาทำให้เรา เขาเรียกว่านะแตกแยกกันเนี่ย เรามองเลยว่าโอ้คนนี้ทำให้คุณแตกแยกกัน อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อถ้าใครพูดให้คนดีกัน หันมาสมัครสมานสามัคคีกันเชื่อคนนั้น ใช่ไหมแต่ถ้าคนไหนพูดให้คนแตกแยกกันใส่ร้ายคนนั้นมาให้เราฟังอย่างนี้ ฟังหูไว้หูใช่ไหมเนี่ยเหมือนอุบาสกคนนี้แหละ ในนิทานธรรมกถาใช่ไหมมารปลอมตัวมาเพื่อจะไม่ให้ศรัทธาในพระพุทธเจ้า คนที่มีศรัทธาแล้วต้องมีปัญญาด้วยให้เข้าใจว่าคำสอนเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อความดีงามเห็นไหมเป็นไปเพื่อคนที่อยู่กันได้คนรักกันสมัครสมานสามัคคีกัน นั่นแหละสำคัญที่สุด นะเพราะนั้นก็เราก็มีพระรัตนตรัยอยู่แล้ว เป็นสิ่งสำคัญเป็นความดีงามอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะนำไปปฏิบัติ ได้แค่ไหนเท่านั้นเองนะไม่ต้องไปเชื่อฟังใครแล้ว นะไม่ต้องไปตามใครแล้วตามวิธีคิดของพระพุทธเจ้าเข้าไว้เป็นหลักเลยดีที่สุด นะอันนี้อ้าวละเป็นนิทานธรรมกถามาเล่าให้ฟังในเช้าวันนี้ก็เจริญพร